ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 6156 ในวงความคิดหนึ่ง อูเฟยเยี่ยนคิดตัดศีรษะทหารเหล่านี้ล่วงลงกลางอากาศ จากนั้นรีบเดินทางไปยังเบอร์ลิงตัน แต่ความคิดด้านเหตุผลทำให้เธอสงบลงอย่างรวดเร็ว ในกรณีนี้แทบเป็นไปไม่ได้ที่จะเลี่ยงการตรวจสอบของอีกฝ่าย มีความเป็นไปได้ที่จะทะลวงเส้นทางนองเลือดฝ่าออกไป แต่ในวินาทีถัดไป ก็มีความเป็นไปได้มากที่เฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธหลายสิบลำจะคอยจิกกัดไม่ยอมปล่อย เมื่อถึงเวลานั้น เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด จะมีเวลาไปค้นหาเป่าฉวงสี่ทิศได้อย่างไร ในเวลานี้ มีเสียงคำรามดังขึ้นบนท้องฟ้า เฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่เคลื่อนตัวจากท้องฟ้า ค่อยๆจอดลงบริเวณลานจอดด้านหลังอูเฟยเยี่ยน มีทหารหลายคนออกมาแบ่งงานกันทันที มีคนหนึ่งมาคอยดูแลเฮลิคอปเตอร์ที่อูเฟยเยี่ยนโดยสาร ขณะที่คนอื่นแยกย้ายไปลำอื่น ทหารที่อยู่นอกห้องโดยสารพูดผ่านเครื่องมือสื่อสารว่า พวกเราต้องเพิ่มกำลังคนที่นี่ ปฏิบัติการของที่นี่ช้าเกินไป โดยเฉลี่ยการตรวจสอบเฮลิคอปเตอร์1ลำ จะมีเครื่องเข้ามาใหม่3ลำทุกครั้ง มีเสียงผ่านเครื่องมือสื่อสาร ชีนุก4ลำและอาปาเช่4ลำจากกองบินที่3ถูกส่งมาเพื่อสนับสนุนที่นิวยอร์ก คาดว่าจะถึงภายใน 20 นาที กองกำลังพิทักษ์ชาติแมสซาชูเซตส์ก็เข้าสู่ความพร้อมรบเช่นกัน ต้องตรวจสอบโดยละเอียดค่อยปล่อยให้จากไป ไม่สำคัญว่าจะทำให้พวกเขาต้องเสียเวลามากแค่ไหน ทหารอึ้งไปพักใหญ่ถามว่ากองกำลังพิทักษ์ชาตินิวยอร์กยังไม่เพียงพอ ยังต้องการการสนับสนุนจากแมสซาชูเซตส์ด้วยหรือ เสียงผ่านวิทยุสื่อสารตอบว่า เราได้รับข้อมูลที่เชื่อถือได้เมื่อครึ่งชั่วโมงก่อน มีคนพยายามขโมยความลับการป้องกันประเทศออกนอกประเทศ ขณะนี้พวกเขาถูกบังคับให้กลับมา กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิวิเคราะห์ว่าอาจมีการส่งกำลังไปปล้นด้วยอาวุธ จำเป็นต้องระดมกำลังเสริมจำนวนมากป้องกันความผิดพลาด อีกฝ่ายกล่าวเสริมว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ทุกคนต้องตั้งใจปฏิบัติภารกิจให้ดี เวลานี้ตระกูลรอชัยจัดหาเครื่องตรวจจับด้วยปัญญาประดิษฐ์ทำให้มีประสิทธิภาพในการตรวจจับมากขึ้น ทหารผู้นั้นไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพูดว่า ฉันหวังว่าจะจัดการได้เร็วขึ้น อูเฟยเยี่ยนที่ได้ยินการสนทนาระหว่างคนทั้งสอง รู้สึกเหมือนยิงปืนใส่เท้าตนเอง หากรู้ว่าตระกูลรอชัยที่หน้าตายปิดกั้นนิวยอร์ก ตนเองคงจะไม่ให้สายข่าวบรรยายเรื่องนี้เกินจริงเช่นนี้ ตอนนี้ตนเองไม่อาจออกจากนิวยอร์กได้อีกระยะหนึ่ง อีกฝ่ายเสริมกำลังการป้องกันอย่างต่อเนื่อง ถึงเวลานั้นแม้มีนักรบไร้ชีวิตนับพันคน แต่เกรงว่าไม่เพียงพออุดขี้ฟันกองกำลังพิทักษ์ชาติ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ เธอคิดหาทางดูว่าจะออกจากที่นี่ก่อนได้หรือไม่ แม้เฮลิคอปเตอร์ภายในนิวยอร์กจะบินออกไปไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเฮลิคอปเตอร์ที่อยู่ภายนอกตกอยู่ภายใต้ข้อจำกัดนี้ หากตนเองออกไปได้ จะให้อูหยงเจิ้นจัดเฮลิคอปเตอร์มารอด้านนอกเมืองนิวยอร์ก จากนั้นค่อยเดินทางไปยังจุดหมายปลายทาง หลังจากตัดสินใจได้ อูเฟยเยี่ยนใช้พลังวิญญาณทันที ควบคุมนักบินเฮลิคอปเตอร์และทหารด้านนอก ถามว่ามีวิธีใดบ้างที่คุณจะสามารถพาฉันออกไปจากที่นี่ได้บ้าง ทหารส่ายศีรษะพูดว่ามีระเบียบปฏิบัติที่ชัดเจน เฮลิคอปเตอร์และบุคคลเมื่อมารับการตรวจสอบที่นี่ต้องตรวจสอบอย่างเข้มงวด สามารถจากไปเมื่อมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างน้อย3คนยืนยันความถูกต้อง อูเฟยเยี่ยนกัดฟัน พูดว่าหากขอให้ผู้รับผิดชอบการตรวจสอบปล่อยฉันไป จะได้ไหม ไม่ได้ ทหารกล่าวว่าไม่เพียงพวกเราเท่านั้นที่รับผิดชอบที่นี่ ยังมี NYPD และคนของตระกูลรอชาย ทั้ง3กลุ่มต่างคนต่างตรวจสอบ อูเฟยเยี่ยนคิดไม่ถึง สถานการณ์จะลำบากกว่าที่คิด อดไม่ได้ที่จะถามต่อว่า พวกคุณช่วยตรวจสอบเฮลิคอปเตอร์ของฉันก่อนได้ไหม ทหารส่ายศีรษะโดยไม่ลังเล พูดว่า ไม่ได้ มีกฎห้ามลัดคิวต้องดำเนินตามลำดับ มีการบันทึกลำดับการลงจอด ไม่อาจลัดคิวได้ไม่ว่าด้วยเหตุใด อูเฟยเยี่ยนถามด้วยความโมโหอีกครั้ง มีทางที่ฉันจะลอบจากไปเงียบๆบ้างไหม ทหารส่ายศีรษะ กล่าวว่า หากไม่ถึงคิวตรวจสอบ ประตูหน้าต่างยังไม่สามารถเปิดได้ ไม่ต้องพูดถึงให้คนออกจากเฮลิคอปเตอร์ อูเฟยเยี่ยนถามอีกครั้ง ก็แค่คุณไม่บอกออกไป ทหารส่ายศีรษะอีกครั้ง ไร้ประโยชน์ แม้ฉันไม่พูด แต่หากถูกคนอื่นเห็นเขาจะหยุดคุณทันที อูเฟยเยี่ยนถามอีกครั้ง จะเป็นอย่างไรหากคนอื่นไม่พูดเช่นกัน บทที่ 6157 สิ่งที่อูเฟยเยี่ยนคิดในเวลานี้คือ เธอต้องควบคุมคนมากเท่าใดจึงจะออกจากที่นี่ได้ ทหารกล่าวว่า มีคนตระกูลรอชัยแอบเฝ้าลอบดูอยู่ในที่สูงหลายแห่ง แม้แต่พวกเราก็ไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน ทุกการเคลื่อนไหวถูกเฝ้าจับตามองตลอดเวลา ขณะที่พูด ทหารกล่าวเสริมว่า หากเป็นเมื่อวานยังพอเป็นไปได้ แต่เช้าวันนี้ตระกูลรอชัยนำเครื่องตรวจสอบปัญญาประดิษฐ์มาใช้ สิ่งนี้สามารถตรวจสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่อาจทุจริตได้ พูดง่ายๆคือ ทันทีที่เฮลิคอปเตอร์ลงจอด จะถูก AI ล็อกโดยอัตโนมัติ AI สามารถติดตามโครงร่างหลักของเฮลิคอปเตอร์โดยอัตโนมัติภายในเวลาไม่กี่มิลลิวินาที หากมีการเปลี่ยนแปลงโครงร่าง AI จะแจ้งเตือนออกมาทันที ขอเพียงคุณลอบเปิดหน้าต่างยื่นนิ้วออกมา AI จะพิจารณาว่าโครงร่างของวัตถุเป้าหมายเปลี่ยนไป ส่งสัญญาณเตือนภัยทันที ไม่ต้องพูดถึงมีคนเดินออกจากเครื่อง อูเฟยเยี่ยนได้ยินสิ่งนี้ได้แต่งงบัน กัดฟันถาม ไม่มีทางผ่านระบบนี้ได้หรือ เช่นฉันอยู่รอการตรวจสอบ คนอื่นลงจากเครื่อง ทหารส่ายศีรษะ พูดว่า คำสั่งที่พวกเราได้รับคือ หากมีคนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งลงจากเฮลิคอปเตอร์สามารถยิงได้ทันที นี้เกี่ยวกับความมั่นคงของชาติ หากมีคนวิ่งออกจากประตู อาจถูกยิงก่อนเท้าสัมผัสพื้นด้วยซ้ำ อูเฟยเยี่ยนรู้สึกอึดอัดในใจ ตามที่อีกฝ่ายพูด หากเธอใช้คำแนะนำทางจิตวิทยาให้คนเหล่านี้ลงจากเฮลิคอปเตอร์เพื่อสร้างความวุ่นวายปกปิดให้ตัวเอง คนเหล่านี้จะถูกทหารเข้าปราบปรามทันที เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ เธอถามอีกครั้ง จะเป็นอย่างไรหากคนเหล่านี้เปิดหน้าต่างเพื่อแทรกแซงการตัดสินของ AI สามารถปกปิดการจากไปของฉันได้หรือไม่ ทหารส่ายศีรษะอีกครั้ง AI วิเคราะห์หลายสิบเป้าหมายพร้อมกัน ตัดสินใจว่าเป้าหมายใดเป็นอันตรายสูงสุด จะแนะนำให้โจมตีเป้าหมายนี้ก่อน อูเฟยเยี่ยนแทบจะทรุดตัวลงกองกับพื้น กัดฟันสาปแช่ง เกิดอะไรขึ้นกับสมองของคนตระกูลรอชาย แค่ตามหาของชิ้นเดียว จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีระดับสูงขนาดนี้หรือ ทหารกล่าวว่า พวกเราก็ไม่เข้าใจเช่นกัน เมื่อคืนวานพวกเขาเรียกคนจากบริษัท AI อันดับต้นๆมา เพียงไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถนำมาใช้ได้ อูเฟยเยี่ยนทราบดีว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีพัฒนาอย่างรวดเร็ว พวกชิงฮุยก็มีทีมพัฒนาซอฟต์แวร์ของตัวเอง แต่ในความคิดของเธอ การพัฒนาซอฟต์แวร์ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 วันในการพัฒนา ไม่เคยได้ยินว่านำมาใช้ได้ในคืนเดียว เธอจึงถามว่า คุณแน่ใจหรือ ซอฟต์แวร์ที่พัฒนาอย่างเร่งด่วนจะมีประโยชน์ ทหารกล่าวว่า ไม่เพียงมีประโยชน์ ยังใช้งานง่ายมาก ความแม่นยำ 100% โมเดล AI นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่พวกเขาพัฒนามานานหลายปี เพียงใช้เวลาแค่หนึ่งคืนปรับให้เข้ากับการตรวจสอบ ความสามารถเหนือจินตนาการ พูดตามตรง สิ่งนี้ประมวลผลผ่านกล้อง 4K ความเร็วสูง ถ่ายภาพต่อเนื่อง 1,000 เฟรมต่อวินาที นำไปใช้ประกอบการวิเคราะห์อย่างชาญฉลาด ประมวลผลแบบเรียลไทม์ด้วยความเร็ว 1,000 เฟรมต่อวินาที สามารถจับภาพกระสุนถูกยิงออกมาจากลำกล้องได้อย่างชัดเจน ไม่ต้องพูดถึงผู้คน แม้แต่ผีก็หนีไม่พ้น อูเฟยเยี่ยนเอ่ยพึมพำ เทคโนโลยีนี้พัฒนาเร็วมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทหารพยักหน้า โมเดล AI นี้ถูกพัฒนามาไม่ถึง 2 ปี อูเฟยเยี่ยนแทบกระอักเลือดหลังจากได้ยินเรื่องนี้ เธอไม่รู้ว่าสาเหตุแท้จริงที่ตระกูลรอชัยนำ AI มาใช้ เป็นเพราะความสูญเสียที่บ้านตระกูลโจว มีคนบุกรุกบ้านตระกูลโจวแต่ไม่พบสิ่งใด นี่เป็นสาเหตุให้ระดมทีม AI ในชั่วข้ามคืนเพื่อใช้ AI ล้ำหน้าที่สุดกับเครื่องตรวจสอบ หมายความว่าแม้ฮาร์ดแวร์ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่เพิ่มสุดยอดปัญญาประดิษฐ์พ่วงเข้าไปด้วย บทที่ 6158 เวลานี้อูเฟยเยี่ยนมีความคิดเช่นเดียวกับเย่เฉิน เธอคิดว่าต่อให้อุปกรณ์ยอดเยี่ยมเพียงใดยังต้องขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า หากไม่มีไฟฟ้าก็เป็นแค่กองเศษเหล็กไม่ใช่หรือ ดาวเทียมบางดวงสามารถถ่ายภาพกล่องไม้ขีดบนพื้นได้ชัดเจน แต่หากไม่มีพลังงาน พวกมันจะทำอะไรได้ เช่นเดียวกับสมาร์ทโฟนสุดยอดอัจฉริยะ เป็นเพียงก้อนอิฐในมือหากไร้พลังงานจากแบตเตอรี่ เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ เธอถามขึ้นทันที หากฉันตัดไฟทั้งหมด อุปกรณ์เหล่านี้ยังใช้งานได้หรือไม่ ไร้ประโยชน์ ทหารพูดโพล่งออกมา หากเป็นก่อนหน้านี้ยังเป็นไปได้ แต่วันนี้ทำไม่ได้ อูเฟยเยี่ยนรีบถามด้วยความสงสัย ทำไม ทหารตอบว่า ไม่ทราบเกิดอะไรกับตระกูลราชาย เมื่อคืนนี้มีการติดตั้งแหล่งสำรองไฟฉุกเฉินอย่างเร่งด่วน ให้แน่ใจหากเกิดไฟฟ้าดับ ต้องมีไฟฟ้าพร้อมรองรับอุปกรณ์ทั้งหมดอย่างน้อย 12 ชั่วโมง เมื่อกล่าวเช่นนั้น ทหารกล่าวเสริมว่า ใช่แล้ว เมื่อเช้านี้พวกเขายังติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซลอีกอย่างน้อย 10 เครื่อง หากไฟดับสามารถใช้ไฟฟ้าในเครื่องสำรองไฟ เปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซลจ่ายไฟเข้าแบตเตอรี่ มีไฟฟ้าเพียงพอรองรับให้อุปกรณ์ทำงานอย่างต่อเนื่อง ต่อให้มีอุปกรณ์บางตัวหยุดทำงาน แต่จะไม่ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์โดยรวม เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ทหารนั้นถอนหายใจ พูดว่า AI นั้นทรงพลังจริงๆ กล่าวกันว่าแม้แต่กระทรวงกลาโหมยังรู้สึกประหลาดใจกับแบบจำลองของพวกเขา คิดนำโดรนถ่ายภาพทางอากาศมาร่วมทดสอบ หากประสบความสำเร็จ แม้สุนัขหลบอยู่ใต้ภูเขาในอัฟกานิสถานยังสามารถตรวจพบได้ เมื่ออูเฟยเยี่ยนได้ยินสิ่งนี้ รู้สึกมีเครื่องหมายคำถามขนาดใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนบินวนอยู่รอบตัวเธอ ทั่วทั้งร่างรู้สึกอ่อนล้าไร้เรี่ยวแรง ในสายตาฟ้าฟางเหมือนเห็นดวงดาวระยิบระยับ เธอไม่เข้าใจเรื่องของ AI แต่หลังจากได้ยินคำพูดของทหารนั้น เธอรู้สึกว่าสิ่งนี้น่ากลัวเกินไปบ้าง ผู้บ่มเพาะเต่าฝึกฝนจนเกินขีดจำกัดของมนุษย์ แต่ไม่ว่าเธอจะมองเห็นและได้ยินกว้างไกลแค่ไหน ดวงตาของเธอไม่อาจรวบรวมข้อมูลภาพนับพันใน1วินาทีได้ สมองไม่สามารถวิเคราะห์ภาพความละเอียดสูงหลายพันภาพใน1วินาที แต่สำหรับ AI ใช้เวลาเตรียมการเพียงคืนเดียวสามารถทำได้ ในเวลานี้เองที่เธอเข้าใจอย่างแท้จริง ทำไมเธอผู้ที่มีชีวิตอยู่นานถึง 400 ปี ในขณะที่ผู้อาวุโสและของผู้ชิงหุยมีอายุมากกว่า 100 ปี แต่โลกนี้ยังตกอยู่ในมือของคนธรรมดาสามัญที่อายุขัยเฉลี่ยไม่เกิน 70-80 ปี วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นผลผลิตแห่งชีวิตอันดับหนึ่ง นี่คือความจริงนิรันดร์ในสังคมยุคใหม่ การมีชีวิตยาวนาน 400 ปี การบ่มเพาะพัฒนาทักษะมีประโยชน์อะไร ณ เวลานี้ไม่ใช่ถูกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้ตายได้หรอกหรือ สิ่งนี้คล้ายกับนักฟิสิกส์ผู้สิ้นหวัง ยามเผชิญปัญหาของเครื่องเร่งอนุภาคโปรตอนในนวนิยายเรื่อง The Three Body Problem การเรียนฟิสิกส์อย่างช่ำชองมาตลอดชีวิตมีประโยชน์อะไร สุดท้ายถูกอารยธรรมขั้นสูงอย่างเครื่องเร่งอนุภาคโปรตอนขวางกันให้หยุดอยู่กับที่ใช่ไหม อูเฟยเยี่ยนไม่รู้ ที่เธอต้องตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากในปัจจุบัน ทั้งหมดเป็นเพราะเย่เฉิน ในขณะที่เธอถอนหายใจยาว สมองของเธอก็คิดอะไรไม่ออก โชคชะตาของฉันอูเฟยเยี่ยนย่ำแย่เพียงใด เพียงแค่ต้องการมาตามหาเป่าชวงสี่ทิศ ทำไมรู้สึกเหมือนคนทั้งสหรัฐอเมริกากำลังกำหนดเป้าหมายมาที่ฉัน